โอเค ไปกันอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
คราวนี้กลับมาในเรื่องของ คนไทยด้วยกันเอง
ค่ะ
ไปกันน่าดูไอ้เรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
การเมืองไหมเรื่องนี้จะเรียกการเมืองไหมแก้รัฐธรรมนูญ
การเมืองอยู่แล้ว เมื่อวาน หัวหน้าเท้งแห่งพรรคส้ม
คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ
ควงคู่กับคุณไอติม
ค่ะพริศวัชรศิลป์
ไปยื่นร่างแก้รัฐธรรมนูญต่ออาจารย์วันนอร์
ค่ะ
ร่างแก้รัฐธรรมนูญฉบับ พรรคส้มที่ไปยื่นเมื่อวานนั้น ไม่ได้แก้ที่เนื้อหาสาระของรัฐธรรมนูญนะ
ค่ะ
แต่ ไปแก้ที่หมวด 15/1 ว่าด้วยกลไกการจัดทำรัฐธรรมนูญ
ใช่ค่ะ ฉบับใหม่
ยังไม่ได้แตะเนื้อหาสาระแต่ไปแตะที่กลไกการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ยัง รัฐธรรมนูญก่อน มันต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนไงเนื้อหาเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาตรงนี้ก่อน
มันหนีไม่พ้นมันก็ต้องไปแตะประเด็นสสรสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
เรื่องของเรื่อง น่าจะเป็นฉันทานุมั
ธานุมัติ
ติโดยปริยาย พรรคการเมืองหลักๆเนี่ยโดยเฉพาะสามพรรคนะ
สามพรรคใหญ่
ก็คือเพื่อไทยภูมิใจไทยแล้วก็พรรคประชาชนเขาเห็นพ้องต้องกัน
ประชาชน ค่ะ
เขาเห็นว่ากระบวนการที่จะมานั่งแก้รัฐธรรมนูญนั้นมันจะต้องตั้งสสรสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาเพื่อใช้เป็นกลไกในการเข้าไปดูเนื้อหาสาระรัฐธรรมนูญกันใหม่จะแตะตรงไหนจะแตะอย่างไร
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ไปเลือก
แต่คราวนี้มันก็เถียงกัน
ค่ะ
หน้าตาของสสรโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มาของสสรจะมาจากไหนมาจากใคร
อันนี้สำคัญเลยนะ
มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนหรือไม่
อันนี้ทำไม่ได้
หรือมาจากการ แต่งตั้งโดยรัฐสภา
หรือทางอ้อม
หรือโดยใครก็ว่ากันไปประมาณนั้น
ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งที่มันตีคู่กันมาก็คือแล้วการแก้รัฐธรรมนูญมันจะต้องทำประชามติกี่ครั้งในขั้นตอนไหนบ้าง
ค่ะ
ทำอย่างไรถูกไหม
ใช่ค่ะ
โอเค เมื่อวานร่างที่พรรคส้มเข้าไปยื่นกับอาจารย์วันนอร์เนี่ยไปแตะเฉพาะหมวด 15/1 กลไกการจัดทำรัฐธรรมนูญก็
รัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ไปพูดกันถึงเรื่องสสรจะมากันอย่างไร
ใช่เขาบอกเป็นขั้นตอนแรกเพื่อเดินหน้าไปสู่การทำประชามติอ่ะ
โอเคไปดูอินโฟกราฟิกของพรรคส้มเขาสักนิดสิครับเขาทำขึ้นมาเพื่อเป็นการอธิบายหรือไฮไลท์เนื้อหาสาระร่างที่เขายื่นต่ออาจารย์วันนอร์เมื่อวาน
ค่ะ
พรรคส้มเขาเสนอโมเดล2กลไกในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ค่ะ
นะครับ เป็นโมเดลเป็น2กลไกที่พรรคส้มเขาบอกว่ามันยึดโยงกับประชาชนมากที่สุดแล้วล่ะ2กลไกประกอบด้วยกลไกที่1
มีคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ35คนค่ะ
มาจากไหน มาจากประชาชนเลือก
ประชาชนเลือก 70คนพอเข้าสภารัฐสภาไปคัดเลือกจาก70ให้เหลือ35
70 ก็พูดง่ายๆเลือกอ้อมๆ
เลือกอ้อม ว่างั้นก็ได้
ศาลรัฐธรรมนูญเขาวินิจฉัยว่า ห้ามประชาชนเลือกโดยตรงสสรมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนไม่ได้
เลือกสสรโดยตรง ไม่ได้ ศาลรัฐธรรมนูญตีความไว้
เมื่อไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
พรรคส้มเขาก็เสนอ เขาก็เสนอโมเดลถ้าเช่นนั้นเอาอย่างนี้ ให้ประชาชนเลือกมา70แล้วเอา70มาให้รัฐสภาเลือกเหลือ
ค่ะ ครึ่งหนึ่งเหลือ 35
35 ขณะเดียวกันมีกลไกคู่ขนานอีกหนึ่งกลไกก็คือกลไกที่2เรียกว่า
สภาที่ปรึกษาการยกร่างรัฐธรรมนูญจำนวน100คน
จะสังเกตไหมครับพรรคส้มเขาจะเอาให้ได้หมายถึง
ค่ะ
สร้างความมีส่วนร่วม
ของภาคประชาชนน่ะ
ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
ใช่เขาประกาศตั้งแต่แรกแล้วให้ประชาชนมีส่วนร่วม
การมาธิการยกร่าง มาจากประชาชนทางอ้อม
เลือกมา 70
ขณะที่สภาที่ปรึกษาการยกร่าง100 คนมาจากประชาชนโดยตรง
ประชาชน 100%
แล้วใช้สองกลไกนี้ประกบทำงานไปด้วยกัน
ทำงานควบคู่กันใช่
โอเค
ค่ะ
แต่ความอีกตอนหนึ่งเมื่อวานหัวหน้าเท้ง หัวหน้าพรรคส้มเขาก็ให้สัมภาษณ์ในเชิง กดดันไปที่นายกอนุทินเลย
พรรคภูมิใจไทยแหละ
ในวันที่คุณแถลงนโยบายต่อรัฐสภาก็คือคาดว่าวันที่29 กันยาใช่ไหม
คาดว่า
วันนั้น คุณต้องชี้แจง ไทม์ไลน์การแก้รัฐธรรมนูญให้ชัดเจนไม่เช่นนั้น
กรอบเวลา
ผมจะจัดหนัก
ก็เตรียมจัดหนักอยู่แล้วนี่
ไม่รู้สิครับ ไปฟังหัวหน้าเท้งพูดถึงเรื่องนี้กันสักนิดหนึ่ง
ยื่นเงื่อนไขอะไรยังไงนะคะเชิญค่ะ
ที่ถามในเรื่องของความจะเรียกว่าเป็นความจริงใจหรือความชัดเจนนะในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเองในการเดินหน้าตามกรอบ MOA เนี่ย อันนี้ผมเชื่อนะครับว่าถ้าทางคุณอนุทินเองเนี่ยมีความตั้งใจมีความ จริงใจในการเดินหน้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นไปตามกรอบ MOA เนี่ยการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ก็ควรจะต้องมีการพูดถึงไทม์ไลน์ที่มีความชัดเจนระดับหนึ่งในเรื่องนี้ด้วย นะเพื่อที่จะให้ประชาชนและก็สาธารณชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการตรวจสอบ นะทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไม่ได้มีความชัดเจนในส่วนนี้พรรคประชาชนก็พร้อมที่จะตั้งคำถามนะในเวทีการอภิปรายการแถลงนโยบายของรัฐบาลเช่นเดียวกันครับ
น่าสนใจนะ
กดดันไปที่ภูมิใจไทยและกันวันแถลงนโยบาย
ก็พร้อมที่จะตั้งคำถามในวันแถลงนโยบาย
ใช่ค่ะ
กระบวนการแถลงนโยบายเนี่ย พรรคการเมืองทั้งหลายสสวทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ
อันนี้น่าสนใจนะน่าศึกษาทำอะไรได้บ้าง ถ้าพรรคส้มเขาไม่พึงใจในวันแถลงนโยบาย
เขาจัดหนักนะ
พรรคส้ม140 กว่าเสียงสสนะจะทำอะไรได้บ้างอันนี้น่าสนใจไปคิดกันต่อก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ